เราต้องยอมรับว่าเรา ที่จริงมี7คนนะแต่ว่าในนะพูดอยู่2คนก็ในก็ต้องพูดตรงๆว่าเรา2แม่ลูกคบกันด้วยผลประโยชน์ล้วนๆนะครับผลประโยชน์ล้วนๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย เขาก็อุ้มท้องเรามา9 เดือนผมคิดทุกบาททุกสตางค์นะครับ ไม่มีอะไรมากคนคลอดยากไหม เสียงไม่ไหน อะไรนะ คลอดไม่ยากเลยแฟนสมปองเนี่ยพูดง่าย ครับน่ารักเป็นคนก้าวร้าวไหมตอนเป็นเด็กหรือว่าเรียบร้อย เรียบร้อยแต่ทำไมไม่เหมือนตอนนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะก็ขอโทษพี่สีด้วยนะครับก็หยอกล้อกันนะพี่นะไม่มีอะไรหรอกเป็นคอนเทนต์พี่ ดังๆสิ
คอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์พี่ พี่ต๋องชวนชื่น ครับเขาชอบสอนเรามุกนี้นะก็ตามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมศรัทธาทีมไส้เดือนก็ถ้าสวอปไปสวอปก่อนไปสวอปที่ไหนก็ได้นะโรงพยาบาลสวอปผ่านATK อะไรเงี้ยผ่านเรียบร้อยก็มาได้แต่ว่าหมู่บ้านใกล้ๆกันตรงห้วยจะล่านี่ปิดหมู่บ้านแล้วนะครับ คัตเตอร์ใหม่ <laughs> ผมจะไม่ไปเฉียดใกล้เลยนะ ก็ระมัดระวังถ้าใครไม่มั่นใจก็อย่ามานะครับ เพราะว่า แน่นะครับ
สวม
กางเต็นท์ให้เต็นท์ที่ไหนขายถูกๆก็อะไรนะครับ
สวมกอดแม่ให้หน่อยครับสวมกอดแม่ให้หน่อย
อะไรนะ โอ้โห มีคนบอกสวมกอดแม่หน่อย เอารับเงินก่อน เงินนี้จะไปทำอะไร ไว้ซื้อของครับ ก็ กอดแม่ตอนนี้หอมก่อนหอมก่อนพูดสิหอมเลยหอมเลย
หอมเลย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 
เอามือไหม
เขินอะไรหอมเลยหอมเลยหอมเลย
สองข้างสองข้าง
กอดด้วยครับกอดด้วย
ก็นี่นะครับผมเอาออกซะหน่อย ไปเช็ดทีหลังแม่เงินไม่วางเลย ไม่วางเลยกอดยังไงดี
อ่า
สิเนาะเอ้ย ทางนู้นก่อน สงสารน้อง
อืมแม่หอมหน่อยครับ
แม่ นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็ไม่มีดราม่าไม่มีดราม่า นะอันนี้ไพบูลย์บุตรขันนะครับอาจารย์ของ ครูชุลธีทันทองครูชุลธีทันทองไม่แต่งเพลงใครมา10 กว่าปีนะแต่จะแต่งให้ แม่ปองหรือสมปองร้องหนึ่งอัลบั้มเต็มๆครับ12 เพลงครับปรบมือ ปรับเตียงโดยไม่ถามก็ต้องทำแน่นอน
ตอนนี้ไม่กล้าเล่นเกมหรอกเพราะว่าอาจารย์เกทับมากเลย
เล่นเกมได้พี่เตรียมยังไงคือเมื่อกี้พี่เอก็บอกให้ไปขีดผมบอกผมไม่ทำ
มันมาถึงตรงนี้แล้ว
มันต้องทำอะไรครับนมเลยครับ ทำไมแบนขนาดนี้ อ่ะย้อนอดีตตอนที่เคยดูดนมแม่หน่อยนะครับไม่ได้สิไม่ได้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวหาแชมพูนะแชมพูอะไรนะที่ดูแลผมของเดียตาดีก็ต้องแชมพูแม่ปองอยู่แล้ว จริงๆเขาก็เป็นต้นกำเนิดแม่ปองนั่นแหละนะตอนแรกก็คิดว่าจะแม่ปองก็คือเดียตานั่นแหละ นะแต่ว่าสุดท้ายก็เอาตัวเองแล้วกันแม่บอกตรงนี้ขาวๆเยอะไม่อยากจะเก็บกลัวนะครับ เข้าใจป่ะนี่ เป็นลูกคนที่เท่าไหร่นี่ ลูกคนที่7นะ ลูกคนแรกคือหนึ่งชื่อเขาเลยหนึ่งเขาอยู่ที่นี่ด้วยหนึ่ง ช้างอยู่ไหนฮะช้าง เรามาเลยฮะเรามาที่ช้างอยู่ไหน สองใคร ไอ้จอยมาอยู่ในเฟรมนะพี่ชายคนโตพี่สาวคนโตฮะถ้าในระดับก็หนึ่งช้างสองจอยสาม น้องก็ไปประชาสัมพันธ์เชื่อมสัมพันธ์ในหมู่บ้าน ไปกินเหล้านั่นเองนะครับ คือบ้านเรามันจะเหมือนหยิ่งเพราะเราไม่ค่อยไปหาใครมีพี่หน่องนี่นะครับที่คอยเชื่อมโยง นะกับครอบครัวอื่นๆให้เราดูไม่หยิ่งนะแล้วก็คนต่อมาคนที่สี่ก็คือ จำลูกตัวเองไม่ได้นะฮะตุ้ยนะตุ้ยอยู่ไหนตุ้ยมา ตุ้ยกำลังทำกับข้าวอยู่นะเพราะเราต้องรีวิวอีกหลายอย่างนะใจเย็นนะคนที่จ้างเรารีวิวเรา ทำกิจกรรมสักหน่อยก่อนนะ นี่คือพี่ตุ้ยนะพี่คนที่สี่ห้า นี่นี่มาว่ายไปแล้วนี่นะ นี่มาก็ไปนะครับเพราะว่าที่นี่ตายแล้วนะฮะ นี่นะก็นี่แหละฮะทำประกันกับพี่ๆเขานี่แหละโอ้ทำประกันจ่ายได้เดือนเดียวมั้งได้เป็น 70,000 อะไรสักอย่างโอ้ไม่คุ้มพวกเลยทีเดียวเชียว
700,000
700,000จริงเหรอ
จริงดิ
700,000สิ
แม่น
โอ้เหรอฮะ ขอบคุณประกันชีวิตนั้นเอ่ยแล้วก็ได้ เข้านะถ้าเอ่ยแล้วต้องเข้านะนั่นก็คือ สมหมาย สมหมายเป็นคนเสียแล้วแม่ว่าอยากพูดถึงนี่ก็เป็นคนที่ติดกับสมปองนะครับคนที่6คือสมหมายนี่ก็คนที่7ซุปเปอร์สตาร์ของครอบครัวนะฮะ สมปองหรือแม่ปองนั่นเองเป็นลูกคนที่7นะครับสมปองน้องสมหมายนะครับไม่ใช่น้องสมชายนะครับหนึ่งปันตะเค้กมีใครมามอบอะไรไหม เชิญนี่ดีกว่ามาเลยครับ เค้กใจเย็น นี่คือพี่เอนะฮะสาวคนแรกที่ได้หอมแก้มแม่ปองนะฮะ ออก ไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยโด่งดังมากผู้ผลิตมอสคอฟฟี่ซึ่งผมไม่กล้าล้วงนะ สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดแม่ตาล75 ปีค่ะ
แม่ตาล 75 ปี นะครับก็วางไว้ที่เป้าเลยนะ เป็นจุดให้กำเนิด ของ7คนนะครับแล้วก็เป็นคนโอ้โหจะถอน เรากำลังอยู่นะ เราจะได้ Happy Birthday เขาต้องร้องกี่รอบจริงๆแล้ว กาแฟคุยไปคุยมาได้มาร่วมทุนกันผลิตของเรามีอะไรบ้างจริงๆ cosmetic นี่ส่วนใหญ่จะเป็นของแล้วมาจิ้มจิ้มเลย
แชมพูนะครับแม่ปองแชมพูนะครับแล้วก็จะมีตัว